สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 4-10 ธันวาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมเกี่ยวกับช่วงเวลาที่มีเรื่องจุกจิกนะคะ หรือมีเรื่องวุ่นวายใจเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจก็อาจจะมีเข้ามา ด้านการงาน การใช้จินตนาการ ใครที่เป็นเรื่องของสายศิลปะสายบันเทิงนะคะ ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ งานโฆษณา งานแสดง ก็จะพบกับความสำเร็จที่รอคอย ช่วงนี้ใครที่ลงทุนธุรกิจนะคะ หรือว่ามีอาชีพเกี่ยวกับอาหาร การกิน การท่องเที่ยว ก็ถูกโฉลกด้วยเช่นกัน อาจจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากขึ้น ทำให้ได้รายรับเพิ่มขึ้น ด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้ระวังเรื่องใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือมีภาระหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ และเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ เรื่องของการเงินต้องดูให้ดี สุขภาพช่วงนี้แข็งแรงทั้งกายใจนะคะ อารมณ์ดีก็จะทำให้สุขภาพดีไปด้วย คนโสดก็จะมีโชคในเรื่องของความรัก การบริหารเสน่ห์ ดูแลตัวเองมากขึ้น บางรายเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวทำให้พบรัก ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ความรักนะคะ ก็มีการทำกิจกรรมร่วมกัน เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือไปดินเนอร์นอกบ้าน ทานข้าวนอกบ้าน ซื้อของขวัญของฝากเซอร์ไพรส์กัน ก็จะทำให้ความรักของชาวพฤษภราบรื่นในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ